ติดเทปรอบเครื่องอัตโนมัติพร้อมแท็กเปิดง่ายสะดวกเพื่อเปิดกล่อง โครงสร้างที่คดเคี้ยวนั้นเรียบง่าย และสามารถปรับและเปลี่ยนเทปได้อย่างรวดเร็ว ส่วนประกอบทางไฟฟ้า และนิวแมติกของเครื่องจักรทั้งหมดผลิตจากผู้ผลิตที่มีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศ และมีคุณภาพเชื่อถือได้ และมีเสถียรภาพ ใช้ระบบควบคุม PLC และการทำงานของอินเทอร์เฟซหน้าจอสัมผัสซึ่งใช้งานง่าย และชัดเจน ใส่ม้วนเทปลงในถาดในคราวเดียว และสกรูความสูงเทปสามารถปรับได้อย่างรวดเร็ว โครงสร้างมีความสมเหตุสมผล และมีเสถียรภาพ สะดวกรวดเร็ว และประสิทธิภาพการผลิตสูง เครื่องมีช่วงการใช้งานที่กว้างขึ้นด้วยการยึดเกาะ และความเรียบเนียนที่ดี